ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อยอดนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านลุงยอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนาะจะมาสอบถามแนวทางของคุณพ่อโค้งสุดท้ายวันนี้ก็จะสรุปแนวทางทั้งหมดนะครับพ่อทั้งของน้องเด็กแฝดแล้วก็สูตรคำนวณนะครับก็ยังมีเพิ่มอยู่ใช่ไหมครับพ่อ
ครับ ครับมีเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือ
มี
ของผมก็ เลขที่จะเพิ่มก็มี67ตัวเดียว มันอยู่ในสูตรด้วยครับ
อ๋อครับ ครับพ่อ ทำไมถึงเพิ่มล่ะพ่อเห็น
ก็ว่า เลขนี้ก็ เห็นว่ามันสวยอยู่ในคำนวณก็เลยอยากจะเอาเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งเพื่
อืมครับ
ออะไรครับเพื่อว่าตัวเลขที่ให้ไปแล้วนี่ก็มี FC เขาบอกว่ามีแต่อั้นหมด
อัน อ๋อ
ก็เลยให้67นี่เป็นตัวแทนครับ
เขาว่าอย่างนั้นใช่ไหมพ่อ
ครับ ถ้าซื้อไม่ได้ก็เอา67นี่ไปซื้อแทน
อืมมันอั้นหมดเลยใช่ไหมครับพ่อ
ครับเขาบอกว่าอั้นหมดถูกแต่เลขอั้น
อ๋อ
ก็เลยว่าไอ้ตรงนี้ว่างอยู่ในสูตรเหมือนกันก็เลยให้ ไปซื้อแทนก็ได้ถ้าตัวไหนอั้นซื้อไม่ได้อย่างนี้นะ
อืมชุดนี้อั้นเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ
ตัวไหนที่ว่าอั้นพ่อตัวไหนดังๆหาซื้อไม่ได้เนี่ยครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาว่าถูกเลขอั้นหมดเลย
อืมถูกเลขอั้นหมดเลย
ครับ
เลขที่พ่อให้ไปนี่ใช่ไหมครับ
ครับมีคนก็โทรมาบอกว่าถูกเจอแต่ถูกแต่เลขอั้นหมดเลยก็บอก
อ๋อครับ
ผมก็เลยว่าเอาถ้าอย่างนั้น จะขอเพิ่มให้อีกสักตัวหนึ่งจะได้ไหม จะพอซื้อได้ละมั่งเลขนี้ก็บอกผมบอกนี่แหละ
โอ้ครับ
คือว่ามี67ตัวเดียวที่จะเพิ่มให้
นี่อั้นใช่ไหมพ่อ
อันนี้อาจจะไม่อั้น
อืมอาจจะไม่อั้นเนาะพ่อเนาะ 67เนาะ
ครับ ครับแต่นอกนั้นก็ ว่าถูกอั้นหมดเลยบอกว่า
ครับพ่อแต่ว่าบางที่นี่ก็อาจจะไม่อั้นเนาะก็แล้วแต่แต่ละที่เนาะพ่อเนาะ
ครับอันนี้เลย
ก็ขอ
ครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็น บางจังหวัดบางที่แล้วมั้ง
อืมบางคนก็อั้นบางคนก็ไม่อั้นเนาะจะเนาะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละ
ครับ อืมก็ถ้าคนไหนซื้อได้ก็ดีใจด้วยนะพ่อเนาะ
ครับ
ก็มีเปอร์เซ็นต์ถูกเหมือนกันนะพ่อ
ครับแต่ไม่ได้นะแถบปากใต้อะซื้อแล้วยัง ส่งเงินคืนหมดเลยไม่เอา
อ๋ออย่างงี้ก็มีใช่ไหมพ่อ
ครับแต่เขาก็ซื้อตรงเหมือนกันนะ
ครับครับพ่อ
ไม่เอาเปรียบแบบว่าไม่เอาก็ไม่เอาเลยบางคนต้องไม่เอาเปรียบกัน
อืมครับอันนี้หมายถึงเลขพ่อใช่ไหมครับ
ครับ
เขาเล่าให้ฟังใช่ไหมพ่อ
ครับ
โอ้ แล้วคุณพ่อทราบไหมครับว่าเลขพ่อนี่มันไปตรงกับเลขดังใครมั่งทำไมมันถึงอั้นพ่อ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาว่าถูกเลขอาจารย์แบบว่าหลายๆอาจารย์เหมือนกันนะถูกเลขดัง
อืมครับถูกแสดงว่าเลขพ่อนี่ไปตรงกับเลขดังเขาเยอะเหมือนกันนะนี่
ครับ
นะพ่อเนาะ
ครับ
ลองยกตัวอย่าง71นี้ก็มีอยู่หลายเจ้าอยู่
ครับแต่ผมก็ออกก่อนเขาอยู่แต่ว่าเขาก็มาตามหลังอาจจะสูตร
นะครับ อืมครับ
คล้ายกันก็ไม่รู้
อาจจะตรงกันได้นะพ่อเนาะ
ครับอาจจะตรงกันได้ก็เลขมันก็มีแค่
10ตัว
10ตัวแค่นั้นเองเนาะ
อืมครับมันก็
ยังไงก็อาจจะเข้า มา ชนกันก็อาจจะหลายเจ้าเหมือนกัน
ครับมันก็อาจจะสลับฟันปลากันสลับไปสลับมาอาจจะตรงกันนะพ่อเนาะ
ครับ
ทีนี้หลังจากที่พ่อปล่อยชุด น้องเด็กแฝดไปแล้วเนี่ยที่ว่าซื้อเยอะๆเนี่ยที่ว่าเพื่อนหยิบลอตเตอรี่ไว้เยอะๆคุณพ่อฝันดีไหมพ่อ
ก็ฝันดีอยู่ครับ ฝันดีว่า เจอแบบว่าเห็นแต่คนที่ว่าตัวทอ
ฮะอะไรนะพ่อ
ตัวคนชื่อตัวทอน่ะมีทอทงนำหน้าน่ะผมก็ว่า
อ๋อชื่อเล่นชื่อทอทงนำหน้า
ครับผมก็เลยว่าอาจจะเข้าละมั้งธงก็ตัวทอธงธงก็ถูกอยู่แล้ว
อ๋อ คนชื่อธงใช่ไหมพ่อ
ครับนั่น
อ๋อ แล้วคนชื่อธงก็เสียชีวิตไปหรือยังพ่อ
ยังครับ แต่ก็เคยทำงานด้วยกันฝันเห็นสงสัยจากเลขนี้อาจจะเข้าอาจจะถูก
อ๋อ ฝันเห็นตาธงบ่พ่อ
ครับ
อ๋อทอทหารเนาะ
ครับทอทหาร
อื
ทอธงอะไรนี่แหละ
ม ทอทง
ครับ
ทอทงก็ถูกนะพ่อเนาะโอ้
ครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นแหละ
ถ้าฝันเห็นคนออ่างก็ออกนะพ่อเนาะ
ครับ
เนี่ยอันนี้เป็นลัทธิของพ่อเนาะ
แต่ ครับแต่อะไรแต่คนคิดออ่างมันมีสองอย่างคือบางคนก็ ว่าออ่างก็อดกว่า <laughs> แต่ผมว่าไม่ใช่นะ
ออ่างก็อด <chuckles> ออ่างอด
<laughs> แต่ ผมว่าออ่างก็ออกแหละ
ทอถุง
ครับถ้าธงก็ถูกผมจะคิดอย่างนี้ครับเราจะคิดถูกอย่างเดียว
มันต้องถูกอย่างเดียวนะพ่อเนาะ เออถูกอย่างเดียวโอ้ ต่อเต่าก็แตกเอาไม่ใช่ <chuckles>
ครับก็ฝันเห็นคนอย่างนั้นแหละครับ
ครับพ่อฝันยังไงพ่อในลักษณะความฝัน
ก็ฝันว่าได้ เห็นหน้ากันแล้วก็ได้ยิ้มใส่กันแล้วก็ถามกันว่าไปไหนมาไหนอย่างนี้แล้วก็ตื่นพอดี
อ๋อครับ
แต่สงสัยว่าคนชื่อธงนี่ ถูกอยู่แล้วผมว่างี้
อืม
ตัวโท
ครับ แต่ว่าเปิ้ลยังไม่ทันได้เสียชีวิตใช่ไหมพ่อ
ครับยังอยู่ครับ
อ๋อยังมีชีวิตอยู่เนาะ
ครับ
อืมครับพ่อ ก็คือว่าคุณพ่อเนี่ยถ้าได้ไม่ได้ฝันเกี่ยวกับคนเสียชีวิตนี่คือว่าอาจจะไม่มีศูนย์
ครับ
เนาะ
ก็อะไรอย่างนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันก็
ครับ
คอยดู
ครับทีนี้เนาะ
ครับ
ชุดสูตรคำนวณก็คือว่าจะสรุปแนวทางตัวเลขทั้งหมดพร้อมเลขเด็กแฝดก็คือเด็กแฝดก็มีเพิ่มเหมือนกัน
ครับมีเพิ่มอยู่ชุดหนึ่งครับ
ของ อ๋อของคุณพ่อก็เพิ่มเหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่ว่าเรายังไม่ทันได้เน้นของคุณพ่อเนาะ
ครับ
สำหรับสูตรคำนวณ
ครับ
นะครับ อืม เดี๋ยวไหนๆมาวันนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วนะพ่อเนาะ
ครับโค้งสุดท้ายแล้วใกล้จะปีใหม่แล้วก็เน้นให้
เดี๋ยวก็เน้น
FC ทุกท่านเอาไปพิจารณา
ครับ
เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่สนับสนุนในทางที่ถูกกฎหมายครับ
ครับพ่อ ก็คือเป็นงวดสุดท้ายของปีเนาะ
ครับ
จะให้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC ทางช่องนี้ได้โชคได้ลาภ
ครับ
เพราะจะได้มีค่ารถกลับบ้านนะพ่อเนาะ
ครับนั่นเลยครับผมก็อยากให้
หาค่ารถ
ถูกทุกงวดนะครับ
ครับ ทีนี้เลข3ตัวเนี่ยที่คุณพ่อให้มาตั้งแต่ต่องวดเน้นตัวไหนบ้างครับพ่อสูตรคำนวณ
สูตรคำนวณผมก็จะเน้นให้3ตัวนะครับ
ครับ
เน้นที่372กับ470ครับ
470 372
ครับแล้วก็470ตัวรองตัวกันก็
ครับพ่อ ครับ
933แต่ก็ให้ซื้อทุกตัวเลยครับ
อืมครับพ่อ
เนี่ยวิ่งก็วิ่ง7บน
ครับ
วิ่งล่าง5
ครับ
ทีนี้เน้น2ตัวให้ซื้อบนล่าง ทุกตัวนะครับ2 ตัวไปกลับด้วย
ครับ ครับ
คือให้เน้น72กับ70ครับ
ครับ
ครับทีนี้ก็ตัวกันตัวรองก็33 71
ครับ
นี่ตัวรองตัวกัน
ครับ
แล้วก็ล่างพิเศษในใจนะครับ
ครับ
ครับก็ให้ซื้อ ล่างพิเศษในใจก็คือ 05ให้ซื้อทั้งบนทั้งล่างกันไว้ด้วยครับไปกลับด้วย
ครับ 05 อืมพิเศษ05นะพ่อเนาะ
ครับก็มีแค่นั้นแหละครับ แล้วก็มีตัวเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ
พิเศษเลย ครับ
คือถ้า FC ซื้อตัวไหนไม่ได้ก็ไปหาเอาตัวนี้ไปแทนคือ67ตัวเดียวครับ
อืม
เพิ่ม67ตัวเดียว
67
ครับ
ถ้าตัวที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหาซื้อไม่ได้
ครับ
67ตัวเดียวเลย
ครับ
ที่ซื้อได้นะพ่อเนาะ
ครับ เอาตัวแทน
ครับพ่อแต่แอดมินคิดว่านี่ FC วัดท่านอาจจะซื้อได้อยู่สำหรับแนวทางที่คุณพ่อให้มานะพ่อเนาะ
ครับ ครับอาจจะซื้อได้มันเป็นบางหมู่บ้าน
ครับแล้วทีนี้เนี่ยของน้องเด็กแฝดที่ว่าเพิ่มนี่เพิ่มตัวไหนพ่อ
เขาเพิ่ม22ครับ
22
ครับ
อืมโอ้เมื่อกี้เห็นคุณพ่อคุยกันกับคุณแม่ของน้องเด็กแฝดใช่ไหมครับพ่อ
ครับ
อืมเขาว่ายังไงบ้างพ่อเมื่อกี้เนี่ยครับ
เขาบอกว่ามีเสียงกระซิบบอกเหมือนกันแหละ เขาว่ามีเสียงกระซิบบอกว่าให้ซื้อ22บอก
อืม อ๋อ
เด็กแฝดก็ไปหยิบลอตเตอรี่ให้แม่เขาหลายใบเหมือนกัน
อ๋อไปหยิบเลข22นี่นะพ่อ
ครับ
โอ
แล้วก็เขาฝันได้ว่ามีเสียงกระซิบบอกอีกว่าให้ซื้อ22เขาก็
้
โทรมาบอกผมอีกแล้วก็
ครับ
เขามีเพิ่มตัวเดียวแค่นั้นแหละครับแต่เลข
ครับ
ที่ให้ไปครั้งก่อนนั้นก็มี105 605เขาให้เน้นที่105ตัวเดียว
อืมครับ3 ตัว
นอกนั้นก็เป็นรองครับ
ครับอืมที่เห็นคุยกันเมื่อกี้ใช่ไหมพ่อ
ครับนั่นแหละแล้วก็ตัวกันคือล่างก็ให้9119อะไรนี่แหละครับแล้วก็20เน้นที่20หมดเหมือนเดิม
อืมครับ ครับพ่อ
ครับ
เน้นยังเป็นตัวเดิมนะพ่อเนาะ
ครับยังเป็นตัวเดิม
ว่า ของเด็กแฝดนี่เราเน้นให้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วนะพ่อเนาะ
ครับแต่ก็เขาก็มีเพิ่มอยู่ตัวเดียวคือ22
ครับ
เขาหยิบลอตเตอรี่แม่เขาหลายใบเหมือนกันเนี่ย
โอ
ละประมาณนอกๆก็ประมาณ30ใบหรอมั้ง
้ โอ้ 22นี่นะพ่อ
ครับ เพราะเลขนี้สวยด้วยแต่ว่าไม่มีคนสนใจเท่าไหร่หรอก
อืม ครับพ่อ แสดงว่ารวมๆนี่อย่างต่ำเนี่ย100ใบมีแน่เพราะมันหลายตัวนะพ่อเนาะ
ครับ ครับนั่นแหละครับ
ตัวอื่นก็หยิบเหมือนกันใช่ไหมพ่อ
ครับตัวอื่นก็หยิบเหมือนกันแต่เขาหยิบ ที่บอกมา มากที่สุดคือ105กับ22นะครับ
โอ้ครับ
20 ก็มีบ้างแต่อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่
ครับ ก็คือ105กับ22เนาะ
ครับ แม่ได้ยินเขาว่ามีเสียงกระซิบบอก ตลอดข้างหูก็บอกงั้น
ถ้างั้นเน้นไปเลยนะพ่อเนาะ
ครับเน้นไปเลยครับ
22
ครับ
เป็นโค้งสุดท้าย ครับเพราะว่างวดก่อนนี้เรามาเราเน้นให้105กับ20นะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับโค้งสุดท้ายมาเพิ่ม 22นะครับ
ครับ
ถ้าเกิด FC ท่านไหนนี่ว่าแนวทางมันเยอะนี่เราเอาแต่ตัวเน้นก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับ
เอาแต่ตัวเน้น
ถ้าเขาว่าเยอะเกินไปก็ให้เอาแต่ตัวเน้นก็พอครับ
ครับ
ก็ไม่ยากเหมือนของผมนี่แหละ
ครับเหมือนกันนะพ่อเนาะ
ครับเหมือนกันหมดแหละถ้า FC ว่า
อืม
เยอะเกินไปก็เอาแต่ตัวเน้น
ครับ แต่ว่ามันเป็นของคนละเจ้านะพ่อเนาะแต่ว่าคนที่เอามาเผยแพร่หรือว่าเอามาแบ่งปันให้น่ะคือลุงยอด
ครับ ครับ
มาเลยอาจจะดูเหมือนเป็นเลขของลุงยอดนะครับ
ครับนั่นแหละ คนไม่เข้าใจว่าโอ้อาจารย์ยอดให้เลขอะไรเยอะแต่มันไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ แต่มันไม่ใช่ของลุงยอดคนเดียว
ครับมันมีสองเจ้าคือ
นะครับ ครับ
ชุดหนึ่งของอาจารย์ยอดอีกชุดหนึ่งของเด็กแฝดหลานอาจารย์ยอดอย่างนี้นะมันก็บวกเอาไปรวมแล้วก็มันจะเยอะไป
ครับ ครับ ครับ
ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้แอดมินก็เห็นลุงยอดเนี่ยคุยกันกับ แม่ของน้องเด็กแฝดอยู่
ครับ
นะครับก็คือว่าเขาบอกมาอย่างนี้จริงๆนะพ่อเนาะ
ครับเขาบอกมาจริงๆ
ครับ
ครับ
ก็คือเขาเนี่ยอยากจะแบ่งปันให้แต่ว่าไม่ต้องการที่จะออกช่อง
ครับ ครับ
นะครับก็เลยให้ลุงยอดนี่เป็นสื่อกลาง
ครับ
นะครับ ก็คือว่าไปไม่สามารถไปถ่ายเด็กแฝดได้เพราะว่าแม่เขานี่แม่อนุญาตให้ออกสื่อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก็น้องเด็กแฝดนี่เป็นเด็กน้อยด้วยนะกลัวมันจะมีปัญหา
ครับ ครับผมมีปัญหาที่หลัง
นะครับ ครับ
ครับมีปัญหาภายหลัง
ก็เลยเอา ครับ ก็เลยให้คุณพ่อเนี่ยมีหน้าที่เอามาเผยแพร่ให้แบ่งปันให้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
จะได้ไม่ต้องมีปัญหา
ครับ
นะครับให้ท่านผู้ชมนี่เข้าใจตรงกันว่า เลขน้องเด็กแฝดก็คือเด็กแฝดเพราะว่าแอดมินเนี่ยเขียนไว้บนหัวข้อแล้วเนาะ
ครับ
เด็กแฝดก็คือเด็กแฝดของคุณพ่อก็คือของคุณพ่อ
ครับ
นะครับผม
ก็เขียนไว้ให้รู้ต้น หัวข้อเลยครับ
ครับครับแล้วก็เน้นไว้ให้ด้วยนะพ่อเนาะ
ครับเน้นให้เรียบร้อยแล้วครับ
อืมครับ แล้วงวดนี้เนี่ย มีตรงกันไหมพ่อ
ก็มีตรงกันก็อาจจะมี05นะครับ
อืมครับ
ก็
ตรง
อาจจะมี05เลย
โอ้โต๊ะมี05จริงด้วยพ่อ
ครับแต่ว่านอกนั้นไม่มีครับ
ครับ โอ้แต่ว่า605นี่ชอบมากเลยพ่อ
อ๋อครับก็สวยเหมือนกันเนี่ยสวยทั้งหมดเลยแหละ 605เนี่ย
ครับ อืมครับ ของคุณพ่อมี60ไหมครับไม่มี
ไม่มีครับ
มีแต่05นะพ่อเนาะ
ครับ
ของเด็กแฝดมี05ด้วยนะครับ
ครับ
มี105แล้วก็605
ครับ
อืมครับมีตรงกันแค่05ตัวเดียวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืม แต่สังเกตถ้าเกิดงวดไหนเลขของคุณพ่อกับน้องเด็กแฝดตรงกันเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาตรงนั้นน่ะเนาะพ่อเนาะ
ครับถ้ามา05ก็ดีเนี่ย
05 อืมครับ
ก็คงมองไม่เห็นเนาะไม่รู้จะมาตัวไหน
ครับ
<laughs> เราก็คิดในใจเอา
อืมแล้วมันเป็นตัวเน้นของคุณพ่อแล้วก็ของคุณแม่น้องเด็กแฝดด้วย
ครับ
อืมครับ แล้วทีนี้เกี่ยวกับ อะไรเขาเรียกว่าอะไรพ่ออันมีดสนากเนี่ยคุณพ่อก็ไม่ได้ทำนานแล้วใช่ไหมครับ
ครับไม่ได้ทำนานแล้วครับเดี๋ยวงวดหน้าถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะทำดู
อืม ครับครับพ่อถ้าเกิดว่าแนวทางมันไม่เยอะเกินไปอาจจะได้ทำมีดสนาคเนาะพ่อเนาะ
ครับ แต่
อืม
จะลองทำดูก่อนแล้วก็แนวทางก็อาจจะไม่เยอะหรอกงวดหน้าก็จะยังไงก็จะเอาแค่นี้แหละ
ครับพ่อ ครับครับพ่อก็คือพยายาม ไอ้กระชั้นชิดให้ท่านผู้ชมแล้วพ่อเนาะ
ครับ
จะได้ไม่ต้องให้งบมันบานปลาย
ครับมาเลยผมก็จะพยายาม
นะครับ
ตัดให้มันเหลือน้อยที่สุดเลยแต่ว่ามันก็ยังว่าเนาะมัน
ครับครับ
สองจิตสองใจก็ตัดออกก็กลัวจะไม่ตัดออกอีก
ครับครับครับ
ยุ่งอีก
สำหรับแนวทางเนาะต่างประเทศเดี๋ยวให้คุณพ่อจับให้ดูสดๆได้เลยไหมพ่อจับแนวทางต่างประเทศนะพ่อเนาะเดี๋ยวให้คุณพ่อคำนวณให้ดูแล้วก็จับเอาให้ท่านผู้ชมเนี่ยแคปหน้าจอไว้ดูเองเลยนะครับ
อ๋อครับเดี๋ยว ครับ
เนาะก็คือว่าสรุปท้ายคลิปนี้แอดมินจะมีแค่ของน้องเด็กแฝดกับ ของคุณพ่อสูตรคำนวณเนาะ
เดี๋ยว ไล่ให้ดูเฉยๆเนาะ
ครับครับไล่ให้ดูเนาะให้ FC เนี่ยก็คือว่าดูที่คุณพ่อไล่ให้เลยเนาะแล้วอยากจะไปหยิบจับเอาก็ได้
ครับ ครับ
แล้วมันถูกใช่ไหมพ่อสองงวดแล้วใช่ไหมครับไอ้ต่างประเทศเนี่ยครับ
ก็ถูกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่วันพุธนี่ก็ผิดแต้มเดียว3ตัวแล้วก็ เมื่อวันศุกร์เมื่อคืนนี้ก็ผิดแต้มเดียวครับ
อืมครับ
ผิดแต้มเดียวคือ
มันถูกแต่สองตัวใช่ไหมพ่อ
2ตัวก็ไม่เข้าเพราะว่าผมให้88
อ๋อ
488
488มันออกอะไรพ่อ
ครับแล้วมันออกไอ้498ผิดแต้มเดียว
อ๋อพ่อให้488ออก498
ครับ
มีแต้มเดียวนะพ่อเนาะ
ครับ ทีนี้จะไล่ตามสูตรนี่ก็คือ ออก8ใช่ไหม8 9 0 1 2 3 4 5 6 7ให้ FC เอาตัวเดียวนี่แหละ
27
ครับ27ตัวเดียว
อ๋อ
คือไปเอาแบบง่ายๆเลย
ก็คือที่จะออกวันจันทร์ที่จะถึง
ครับมันจันทร์ที่จะถึงนี่ให้ FC ไปเอาไป เลือกพิจารณาซื้อเอาเองและอีกสูตรหนึ่งคือตามที่
อืม
เคยทำมานะครับมันมี8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9ให้เอา เรียงด้วยครับคือ1 2 3แล้วก็2 7ครับ
อ๋อ
เอาแค่นี้แหละครับ
โอ้แคนๆเลยนะพ่อ
ครับเอาน้อยๆเลยคือว่า
บนล่างอย่างละหางเนาะ
ครับ
อันนี้
วันพิเศษวันที่
วันจันทร์
16วันจันทร์เวลา
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
ครับ
ครับพิเศษ
หนึ่ง
ต่างประเทศครับ
บน ครับพ่อ
บนล่างเอาแค่นี้แหละครับไปตัดเอา
โอ้
23หรือ 27
ครับ บน1 2 3
ครับแล้วก็
ล่าง
เอาทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้ครับ
ครับ
โอ้แขนๆเลยนะพ่อเนาะ
เอา ครับเอาอย่างนี้แหละแบบน้อยๆเอา
ครับ โอ้แขนๆเลยนะพ่อเนาะ
ครับเอาเยอะไปก็เหมือนเดิมไม่ให้เยอะดอกงวดนี้
ครับพ่อ1 2 3 2 7
ครับแล้วก็23
ตัดซื้อด้วยใช่ไหมพ่อ
ครับตัดด้วยครับ
อืมครับ อืมก็คือ
ให้แบบ ง่ายๆไม่ต้องเอาเยอะ
ครับพ่อ ครับ คือ
ถ้ามันพลาดก็
แค่สองตัวเนาะ
พลาดน้อยครับ
ครับ
ถ้าดวงดีก็ได้เยอะ
ครับ
ครับมีแค่นั้นเหรอ
อืม
นี่เฉพาะต่างประเทศ
ครับพ่อ สูตรนี้มันเคยถูกสามตัวไหมพ่อ
เคยเหมือนกันครับ
อ๋อ
เคยถูกเหมือนกัน
อืม ครับครับพ่อ
บางที่ก็ถูกโต๊ะบางที่ก็ถูกตรง
อ๋อครับ
ตามที่เคยทำมานะ
ครับพ่อ ก็
แต่ พิเศษ วันจันทร์ต่างประเทศนี่วันจันทร์นี่ต้องมี2 กับ 7มาให้เห็นแน่นอน
อ๋อครับพ่อ
ครับ
จับคู่กันมาอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับอย่างงวดที่ผ่านมาวันจันทร์ก็ว่า7มา มันมา57 75ครับต้องมาเห็นแต่งวดนี้
ครับ
มั่นใจที่สุดคือ27
ครับ
ตัวเดียว
อืมครับ
ครับ
ก็ลองดูเนาะ
ครับก็ให้ FC ไปพิจารณาลองดูเอาเองว่า
เผื่อ ครับ
ถึงจะ ผิดหวังก็ไม่เยอะ
ครับพ่อ
ถ้าสมหวังก็ได้เยอะ
ครับพ่อ
ครับก็มี2ชุดแค่นี้แหละครับ
ก็ ครับครับ ก็คือว่าอันนี้เนาะพ่อเนาะ ได้ครับพอได้ค่าน้ำมันรถกลับบ้าน
ครับ
อืม
ถ้าดวงดีก็พอมีค่าน้ำมันรถจากกรุงเทพมาบ้าน
ครับ อืม ทีนี้แรงบันดาลของเลขน้องเด็กแฝดนี่ก็คือว่าเน้นให้แล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก็ตัวไหนที่ลงทุนเยอะตัวไหนที่ลงทุนน้อยก็คือขีดเส้นใต้มาให้
ครับ
โค้งสุดท้ายนะพ่อเนาะ
ครับครับ
อืม ของคุณพ่อก็เน้นด้วยโค้งสุดท้ายนะพ่อเนาะ
ครับ
อืมครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผม
ครับก็เน้นที่372 470 ก็05ล่างแต่ก็ให้
ครับ
ตัดซื้อบนล่างทั้งหมดใน2ตัวครับ
ครับครับพ่อ
ครับ
อืม
กันไว้
ครับ
แล้วก็มีเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งคือ
ครับพ่อ
67ครับ
ก็คือเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะพ่อเนาะ
ครับเป็นโค้งสุดท้ายแล้ววิ่งก็ FC ท่านใดอยากวิ่งก็วิ่งบน7วิ่งล่าง5ครับ
ครับพ่อ
มีแค่นั้นเลยครับ
ก็คือเมื่อกี้จากที่ได้ยินเสียงคุณพ่อพูดกับคุณแม่น้องเด็กแฝดเนี่ยท่านก็เพิ่มแค่22แค่นั้น
ครับก็เพิ่มเด็กแฝดก็เพิ่มแค่22ตัวเดียวแค่นั้นครับ
ก็คือ ครับก็คือว่าเสียง 22เนี่ยคุณพ่อได้ยินเด็กแฝดตะโกนบอกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็ครับเขาตะโกนบอกมาเลยแหละบอกว่าแต่ยอดให้ซื้อ22ด้วยว่ะ
อ๋ออันนี้น้องเด็กแฝดบอกเองเลย
<laughs> เขาว่า ครับบอกเองเลยว่าเขาฝันว่ามีคนกระซิบบอกข้างหูให้ซื้อ22ก็บอกงั้น
อ๋อ
ผมก็เลยว่าจะเติมให้อยู่หรอก
นะ
สองตัวนี่
ก็คือตะโกนบอกในขณะที่คุณพ่อเนี่ยกำลังคุยกับคุณแม่อยู่
ครับ
อื
แต่ว่าตัวนี้นี่อาจจะซื้อได้
ม 22นี่ใช่ไหมพ่อ
ครับเพราะว่าไม่มีอันอยู่แล้วครับ
โอ้22ไม่น่าจะอั้นหรอกนะพ่อเนาะเพราะว่าเลข
ครับผมก็ว่างั้นแหละ
ไม่มีใครปล่อยเลย22
ครับนั่นแหละแล้ว33นี่มีคนปล่อยบ้างไหม
33ไม่มีเลยครับ
33นะ
ครับผม
อ๋อ
ไม่มีครับเลขเบิ้ลไม่มีใครปล่อยเลขเบิ้ลเลยพ่อ
ครับถ้าไม่22ก็33นะเบิ้ล
อืมครับพ่อ
วันจันทร์นะวันจันทร์มี2
ครับ
ถ้าขึ้นก็3มีแค่นั้นแหละครับ
ครับพ่อ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละยังไงก็ขอให้
ครับ
FC ทุกท่านมีโชคมีลาภด้วยกันในมีเงินมีทองกลับบ้าน
ครับ
ปีใหม่นี้ครับ
ครับครับก็งวดสุดท้ายของปี
ครับ ครับ
นะครับผมไปยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณคุณพ่อครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะอันนี้เป็นตัวเน้นสูตรคำนวณพ่อยอดนะคะ อันนี้เป็นของเด็กแฝดนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ